เมนูพื้นบ้าน
ใช่
ของชาวลาหู ส่าจ๊อยแปลว่าอะไรครับ
เนื้อหมูที่ห่อด้วยใบตองค่ะ
ซาแปลว่า
ซาแปลว่าเนื้อ
จ๊อย
จ๊อยก็คือห่อค่ะค่ะ
ก็คือนี่แหละ เราก็จะทำเนื้อนะครับ
ค่ะ
วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมู
หมูสับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะห่อด้วย อันนี้อะไรครับ
ตองสาบ
ใบตองสาบ
ค่ะ
ก็จะใช้ห่อด้วยอันนี้นะครับอุ้ยใช้ใบตองเฉยๆได้ไหม
ค่ะ แล้ว มันกิ่งมันไม่เหมือนกัน อันนี้จะหอมกว่า
อ่ามะขามป้อม
เอาไว้ลดความมัน
ลดความมันนะ
ใช่ เราต้องขูดผิวข้างนอกออกก่อนค่ะ เห็นเขียวๆไหมคะ
อ่านี่
เราจะให้เห็นเขียวๆแบบนั้น แบบนี้ก่อน
ครับโอ้ใช้แค่ช้อนขูดขูดนี่ก็ออกแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอขูดตรงเปลือกนอกออกนะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นเนื้อเขียวๆด้านในแบบนี้พอเราขูดออกมาได้แล้วนะครับ
ใช่
ส่วนที่เป็นเขียวๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องเอามีดนะมาสับอีกทีหนึ่งให้ละเอียดเลย
ถ้าใส่เยอะไปมันก็จะฝาดไปค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนมันจะหยาบๆอะค่ะถ้าใส่เยอะ
มันจะทำให้ฝาดไปอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้เนื้อแข็ง
อ่า
ค่ะ
ระหว่างที่กำลังเตรียมในส่วนของตัวเปลือกนะครับมะขามป้อมเดี๋ยวผู้จะช่วยหั่นรากซูไปด้วย
ใส่ด้วยอันนี้หอมกว่า
เหรอ
ค่ะ ใบหอมชูจะหอมกว่า
ซอยลงไปด้วยนะครับ ส่วนของใบเบยนี่เอาหมดนะฮะ
เครื่องพริกแกงของส่าจ๊อยก็จะมีพริกขี้หนู เกลือ กระเทียม ข่า และตะไคร้ครับ
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว เริ่มจากอะไรดีครับ ใส่มาได้เลยครับ
ใส่หมูก่อน
มาเลย หมูสับลงไปนะครับ นี่
ตามด้วยพริก เครื่องพริกที่เราตาม
เข้มข้น แล้วก็เปลือกมะขามป้อมนะครับ
เกลือ
เกลือ
แล้วก็ต้นหอมผักช
โอีเค
ใส่หมดเลย
นี่ ยิ่งเยอะยิ่งหอมนะครับ
คลุกเลย
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเครื่องปรุงส่วนใหญ่ของชาวลาหูเขาก็จะมีแค่นี้แหละ เกลือ
ค่ะ
นะสุขภาพดีหน้าใสกันหมดเลยนะ
เกลือ
ใช่ไหม
อากาศดีน่าใส
โอ้โห
<laughs>
นี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปห่อ กับตัว ใบตองสาบนี้นะครับ ส่าจ๊อยที่เราห่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอาตรงนี้แหละไปนึ่ง พอนึ่งปุ๊บ ก็เสร็จเรียบร้อย น่ากินแน่นอน เพราะว่าเครื่องสมุนไพรเยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะได้เมนูที่ชื่อว่าส่าจ๊อยแล้วครับ
ส่าจ๊อยนี่จะมีเทศกาลกินข้าวใหม่ก็จะทำส่าจ๊อยนี่เป็น หลักเลย
มันได้กินกรณีพิเศษไงปกติจะได้กินแค่ช่วงแบบข้าวใหม่ใช่ไหม
ใช่กินข้าวใหม่
อ๋อ พอนึ่งแล้วเนี่ยตัวหมูเนี่ยดูด้วยตานี่ไม่มีความมันเลยนะ
ใช่ค่ะ
แห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
หอมชูจะนำใช่ไหมคะ
อืมอร่อยนี่นา ใช่ไหม
มาแล้วไม่ผิดหวังค่ะกับข้าวพื้นบ้าน
ไม่ผิดหวัง อืม ไม่มันแต่ว่าหมูนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของแบบหอมชูรากชูเนี่ย ชัดมากก็จะอารมณ์แบบเหมือนเรากิน หมูบาช่ออะที่จะมีสามเกลอนะมีรากผักชีมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเปลี่ยนจากรากผักชีเป็น รากชู
ค่ะ
มะขามป้อมอะที่ว่ามันจะมีฝาดหน่อยอะ
ใช่
ไม่รู้สึกเลยนะ
ค่ะเพราะมันไปตักกับมันหมูค่ะ
ไม่มีเลย อ๋อมันไปหักล้างกันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยหมดไปหนึ่งจานแล้ว
<laughs> เออนี่ผู้เสียเปรียบเนี่ยผู้มัวแต่พูดเนี่ย
คนทำกินหมดก่อนแล้ว
โอ้ทางนี้ไม่รอเลยอ่ะอร่อยนะเจริญอาหารมากนะโอ้โห เพลินจริงๆ
ส่าจ๊อยเมจ้าเม เมจ้าเมนี่แปลว่าอร่อย
<laughs> แม่จ้าแม่แปลว่าส่าจ๊อยอร่อยมากเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ